อกอีกดูเวลา
อ่ะอ่ะ
เก็บหมด เก็บไว้
โอ
อ่ะ
หมด
เค
เก็บหมด
สวัสดีครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
สวัสดีครับ
เออ
วันนี้นะครับเราอยู่กับยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ครับ
ย่านแม่โจ้นะครับ
ครับผม
กูดังแล้วเหรอ
ดังแล้ว
กูกูทำคลิปตอนไหนก่อน
เดี๋ยวคลิปบัวลอยออกวันนี้ดังแล้วนะเราจะเล่าประวัติว่าคนนี้เขาอยากเป็นยูทูบเบอร์มาก่อน
อ่า
เขาทำคลิปบัวลอย แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ได้ปล่อย เพราะว่าตัดมาแล้วประมาณสามปีแล้วยังไม่เสร็จเลย
ไม่ใช่ใส่เอฟเฟกต์อยู่
อ๋อใส่เอฟเฟกต์อยู่อ่านั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเล่าประวัติก่อนว่าเขาทำ
ใส่เอฟเฟกต์
เขาเขาเริ่มอาชีพนี้ได้ยังไงดีวะนั่งลงนั่งลงโอ้โหนั่งนี่จริงจังไหม
นั่งเลยนั่งนั่งนั่ง
นั่งลงนั่งลง
หนทางการเป็นยูทูบเบอร์ของผมนะครับ
ครับผมนี่คือคุณเล่าจุดเริ่มต้นในการเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อ่าโอเคเริ่มจากแรงบันดาลใจเลยไหมฮะการทำช่องอ่าแรงบันดาลใจมาจากที่ว่าเพื่อนชักชวนครับผมเอ้ยเราก็แบบ
ได้ครับได้ครับ เฮ้ยเพื่อนชักชวนเลยเหรอ
เอ่อทั้งชักทั้งชวนให้เลยครับเฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
เอาต่อ
อ่าเพื่อนก็ชักชวนให้ผมไปทำผมด้วยความที่เอ้ยปีหนึ่งปีปีหนึ่ง
อ่ะ ไฟมันแรง
ไฟมันแรง
อืม
โอเคได้ตอบตกลงคลิปแรกที่เราจะทำเฮ้ยบัวลอย
ทำไมต้องบัวลอย
อยากกินครับ
โอเค
แล้วมันอยู่ใกล้มอด้วย
โอเค
เอ้ยแต่เราถ่ายเองไม่ไม่ได้วะโอเคมีเพื่อนเป็นตากล้องให้หนึ่งคนโอเคครับเอ้ยแต่ว่าเราเป็นพิธีกรเดี่ยวมันก็
อ่า เหงา
เหงาชวนเพื่อนไปกินด้วยสองคนสองคนครับ
อันนี้ต้องเลี้ยงวะเนี่ย
เลี้ยง
อ๋อเลี้ยงด้วยโอเค
เพราะว่าผมวางแผนว่าเอ้ยเราจ่ายค่าตัวเป็นค่าบัวลอยนะ
โอเค
โอเคแล้วก็พาไปเดินตั้งแต่ด้านในมอครับผมไป
ครับ
กลางทางก็มีแบตกล้องหมด
โอ้โหอุปสรรคเยอะแยะ
กูต้องกลับ กลับมาหอในเพื่อเอาแบตกล้อง
เพื่อมาเอาแบต แล้วก็กลับไปถ่ายที่เดิม
กลับไปถ่ายที่เดิมมาร์ก้เดิมโอเคครับเราก็เดินไปถึงร้าน
โอ แล้วมึงไม่เตรียมแบตไปด้วยไม่เตรียมแบตไปด้วย
ชวน ที่ผมชวนมามีสองคน ที่ผมจะเลี้ยงมีสองคนไปไปมามากูได้เลี้ยงหกมาจากไหนไม่รู้เจอกลางทางบ้าง
โอเค แล้วมัน
เจออะไรบ้าง
เอาก็คือชวนกันไปเรื่อยๆ
อืมครับ
<laughs>
เขาบอกทำอะไรอ๋อจะถ่าย YouTube เอ้ยไปด้วย
อ๋อ
ไอเราจะบอกไม่มึงไม่ต้องไปมันก็ยังไงอยู่ปีหนึ่งไงปีหนึ่งเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆเสร็จเรียบร้อยครับผม
อ่า แล้วคืออะไรก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วกระบวนการตอนนี้ลงคลิปหรือยังมันมันมันเกิดอุบิเหตุตรงไหน
ยังครับ
เพราะอะไรครับเนี่ยนี่นี่เขาทำมาสามปีแล้วนะครับเนี่ยคลิปแรกเขายังไม่ได้ปล่อยเลยนะสามปีแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ครับอ่าปีแรก ทำดับแรก
ผมมีดับแรก <laughs> อ๋อปีแรกดับแรกอ่ะ
อ่าใช่ครับ
อ่ะดับแรก
ปีสอง ทำทำโน้ตบุ๊กหายโน้ตบุ๊กหายโน้ตบุ๊กหาย
อ๋อฟุตก็เลยหายปีแรกนี้ทำดับหนึ่งนะครับแล้วก็ปีสองกะจะทำต่อแต่โน้ตบุ๊กหายอ่าเรียบร้อยฟุตหายแล้ว
ใช่ครับ ปีสามมึงไม่ต้องถามแล้วครับหายไปพร้อมโน้ตบุ๊กละ
<laughs> ตอนนี้นะครับวันนี้เราก็เลยมาจะสานฝันคามินให้คามินเป็นยูทูบเบอร์
มึงกินบัวลอยนะ
แต่คลิปเนี่ยเดี๋ยวกูตัดให้กูทำให้ทุกอย่างเลย แต่มึงแค่จ่ายค่าบัวลอยให้กูด้วย
ฮะ
แต่ค่าจ้างให้กู
เอาสานฝันไงที่เลี้ยงไง ที่คุณจะคุณจะเลี้ยงไง
ถ้ามึงมีกูอะคลิปมึงไม่ได้ลงนะนี่คือกูช่วยมึงแล้วนะ
หรอ
เออ
คุ้มมินคุ้มคุ้มสานฝัน
ไม่ที่ที่กูชวนไปที่กูตอนกูถ่ายกูชวนไปกูเลี้ยง
อืม
แต่ตอนนี้มึงมาชวนกูแล้ว
ไม่ไม่แต่มันเป็นคอนเทนต์คลิปมึง
เออคอนเทนต์ใคร
กูขอแล้วเนี่ย
อ่ามึงใครเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้
กู
เออแล้วมึงเคยทำสำเร็จไหม
ไม่
อ่าถ้าอ่ามึงคิดตามกูนะถ้าเกิดคอนเทนต์เนี่ยมึงไม่ทำให้มันสำเร็จอ่ะ
อืม
มันจะค้างอยู่ในใจมึงตลอดมันจะค้างอยู่ในใจมึงตลอดมันจะค้างอยู่ในใจมึงตลอด ใช่เพราะฉะนั้นแล้วกูต้องทำให้มึงทำให้สำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้กูจะทำตามมึงทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าวันนั้นอ่ะมึงถ่ายอะไรบ้าง
กูขอแล้วเนี่ย
อ่ะมึง
ก็ไม่เลี้ยง
โอเค ถือว่าตกลงตามนี้ไป
ไปลุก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 
บอกเหรอกูจะเลี้ยง
เอ้ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันแต่ว่าเราเอาตามที่เราตกลงกัน
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะพาเพื่อนไปกินบัวลอย
ใช่ไหมเหรอ
เออลืมละ
ใช่เหรอ
<laughs> ลืมละ
พูดแค่นี้เองเหรอ Action
สวัสดีครับผมนี่เราก็จะเปิดคลิปกันที่ลงเทิด เพื่อที่จะเดินไป กินบัวลอยไปเลย
มันต่างจากเมื่อกี้ตรงไหนวะ
เอาง่ายๆมันจะไปกินบัวลอย
เธอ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 ก่อนเธอ
กล้องไม่ต้องเล่น
อันนี้อันนี้คืออันนี้มาปลุกไฟเริ่มมีไฟอ่ะแบบไอ้เหี้ยอยากกลับมาทำ YouTube อีกสักรอบว่ะอยากไฟว่ะ
เอ้ย ไอ้เหี้ยรอบหน้าถ้ามึงทักมากูจะได้ปฏิเสธวะ
<laughs> ไม่สนใจอ่ะแบบว่าไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อนทำขนาดนี้ว่ะกูมีไฟอยากจะทำ YouTube แล้วว่ะ
เอาตรงๆไหม
เอาตรงๆเลยหลังจากเดินมาประมาณจะครึ่งชั่วโมงเนี่ย มีไฟขึ้นมามั่งไหม
ตอนแรกเอ้ยเคยมีความคิดอยากทำ YouTube
อ่า
พอมึงชวนเนี่ย มันก็แบบเฮ้ยเหมือนแบบ
จุดประกายขึ้นมาใหม่
เราไม่ทำดีกว่าวะเงี้ย
<laughs>
เออหรือว่าเราคิดถูกแล้ววะที่ไม่ทำอะไร
กูบอกแล้วมันทำยากแต่ว่ากูว่ามึงเป็นคนมีความสามารถ
อืมสามารถอะไร
สามารถน้อย เฮ้ยเฮ้ยตลกตรงนั้นตลกตรงนั้นตลก
ไม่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 
ตัดไฮไลท์ลง TikTok แล้ว
ไอ้เหี้ยไปแดกกูเลยเป็นตัวเปียกอะ
<laughs> ก็บอกแล้วมึงเป็นคนมีความสามารถนี่กูกำลังปลุกไฟตัวมึง เนี่ยไปกดติดตามช่องพี่คามินได้นะครับ
แต่ยังไม่ได้สร้างนะครับ
คามิน คามินสลอยก่อยอะไปตอนี
ม ช่องไหน
คามินสลอยก่อยไปติดตามได้
กูไม่เคยมีชื่อสลอยก่อย
เฮ้ยเท่เอา คามินเด้อไอ้เหี้ยคามินไหนวะ
เออ
คามินสลอยก่อยอะ
<laughs> โอเคครับเอิร์ธจับจังจ้า
<laughs> ปกติบอกกูเนี่ยนะบอกกูตัดเนี่ยมันก็จะแบบไอ้เหี้ยสิบห้าวิสิบหกวินาทีหนึ่งต่อกันสองนาทีบ้าง
เออ อืมอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ฟุตละสิบหกนาทียี่สิบนาทีกูกดมาห้าครั้งแล้วเนี่ย
<laughs> เออมันยาว
สวัสดีดิ สวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จะไปบัวลอยครับ ไปบัวลอยครับผม กูบอกทำไม
พูดทำไม บอกทำไมอ่ะ กูจะอินเสิร์ตทับทิมกรอบ
หมุนแบบ smooth smooth ไหม
เอา
เย้เราก็ถึงแล้วนะครับผม ร้านบัวลอยอุดมมิตร ตั้งแต่ต้นคลิปยังไม่ได้บอกชื่อร้านเลย
ไม่ได้หรอกก็ถึง
เพิ่งมาบอกตอนถึง
ถึงแล้วไง
แล้วก็มาถึงแล้วครับผมความฝันของผมใกล้เป็นจริงแล้ว สู้
เออ
ใช่ครับเพราะว่ามันใกล้เขาเพื่อเราจะเก็บ footage
อ๋อใช่เผื่อเขาจะเก็บตังค์ด้วย
อืม
ได้เก็บถูกคนด้วย
คนไหน
มึงไง
น้ำแข็งใส ส่วนน้ำแข็งใสก็จะมีน้ำแข็งใสน้ำแดงครับรวมมิตรกะทินมสด เต้าถึงเป็นรสช่องครับผมสลิมครับทิมกรอบนี่คือเมนูแนะนำครับ
ก็เอามาหมดเลย เมนูแนะนำไง
อันนี้เราสั่งมาเพราะว่า คนดูจะได้เห็นว่ามี
อะไรบ้างเนาะ
คนดูจะได้เห็นว่ามี
อะไรบ้างเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นมันเป็นธีมของร้านนะครับใช่ไหมใช่ว่าสัตว์จะใกล้ชิด ไม่ได้ใกล้ชิดว่ะ เราได้ใกล้ชิดว่ะ
คิดได้
ดีว่ะ อันนี้ ปล่อยคิวแล้วเนี่ย ปล่อยคิวที่ร้านนั่นแหละ นี่ครับวิธีการกินบัวลอยคือเราต้องราดกะทิลงลูกมันก่อน
อันนี้ใครสอนมาครับ
คิดได้ไหมครับ นี่ครับผมคำแรกไป อือหือ
อร่อย โอ้
ใส่เลยวะ
ฮะ
ใส่เลยวะ อืมแต่อร่อยอร่อยมากครับ
รสชาติเป็นยังไงครับ
อืมเหมือนบัวลอยอ่ะ บะล่ำบะล่ำ
มึงไม่น่าทำรายการรีวิวอาหารได้
อร่อยครับ อร่อยอร่อย
เป็นยังไง อธิบายให้มันมีรสชาติดีเห็นภาพ
อร่อยน้ำกะทิ พอเข้มข้น อืม อร่อยครับ นี่ครับทับทิมกรอบ อืม เย็นมากครับ เพราะเขาใส่น้ำแข็งเข้าไปเลยทำให้เย็น
โอ้นี่ฮะ
ส่วนตัว ส่วนตัวของทับทิมเนี่ยกรอบนอกแข็งใน
โอ้ถ้าไม่รีวิวไม่มีใครรู้เลยนะเนี่ย
อืมแต่ว่า รสชาติเขาแบบได้มากครับ
มึงคิดว่าไปร้านอื่นได้ปะเนี่ย
ก็จะจ้างกูปะ ส่วนตัวน้ำน้ำนม อืม เย็นเหมือนทับทิมเหมือนกันครับ อ๋อมันโดนน้ำแข็ง กินเสร็จแล้วนะครับผมเบ็ดเสร็จวันนี้เราสั่งไปสิบแปดอย่าง จ่ายไปอยู่ที่สามร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับผม
โอ้แล้วก็มือนี้นะครับคามินเลี้ยงนะครับผมตบมือ
อย่าพูดงั้นอย่าพูดงั้นไม่มาคืนตังค์กูด้วย อันนี้เอาจริงไม่คิดเลยเดี๋ยวไปคืนด้วยไม่มีแดกแล้ว
ไม่แล้วตอนนี้จบที่ไหน
ตรงนี้เลย
จบไหมอ่ะ
ครับผมรสชาติอร่อยเยี่ยมยอดต้องบัวลอยอุดมมิตรเนี่ยของอ่ะกูเพิ่งคิดมา
แต่รีวิวเมื่อกี้เขาไม่น่าจะจ้างมึงเพิ่มแล้วนะ
โอ้โหอร่อยมากครับผมแล้ววันนี้เราจบการเดินทางไว้เพียงแค่นี้เหมือนเรา
โอเค
ถ่ายคลิปเดินทาง
ใช่
แล้ว พักด้วยการกินบัวลอยแค่นั้นเอง
ถือว่าโอเคไหมวันนี้
ไม่โอเคตรงนก
ฮะ
มันจิกหัวกู
<laughs> แล้วนี่มีไฟยังมีไฟยัง มีไฟยังเริ่มสนุกยัง
ก็ยังคำตอบเดิม
ไม่สนุกเพิ่มเลยเหรอ
ฮะ
ไม่สนุกเลยเหรอ มันมีวิธีนะปลุกไฟอะ
ยังไง
ถ้ามึงถ่ายแล้วมันไม่สนุกหรือว่าถ่ายโน่นถ่ายนี่มันยังไม่สนุกพอเอาไปตัด
เฮ้ยไอ้เหี้ยรอบนี้แม่งมันว่ะ
เออ
เดินมา
และตัดจะมันเพิ่มขึ้นคูณสอง
เฮ้ยสนุกจริง ไม่มันไม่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 มัน ไม่มันไม่มันไม่มันแล้วคงความสนุกไว้เท่านี้พอ
ระวังรถ